สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold Forex Academy Channel นะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Indicator ที่ชื่อว่า Gold Forex Scalping นะครับ Indicator Gold Forex Scalping ตัวนี้นะครับ คือ Indicator บ่งบอกสัญญาณการเข้าซื้อเข้าขายในระยะสั้น หรือที่เราเรียกกันว่า Scalping นั่นแหละครับ หมายความว่า Indicator ตัวนี้เป็น Indicator เอาไว้บ่งบอกสำหรับการเข้าซื้อเข้าขายระยะสั้น เน้นทำรอบเก็บกำไรสั้นๆนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Indicator ตัวนี้กันก่อนนะครับ ว่ามีการแสดงผลยังไงบ้างนะครับ และมีการใช้งานแบบไหนบ้าง ก่อนอื่นการแสดงผลของ Indicator ตัวนี้นะครับ จะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 เส้นนะครับ เส้นแรกคือเส้นสีน้ำเงินนะครับ เมื่อเส้น Indicator สีขาวมาแตะเส้นสีน้ำเงินแล้ว เส้นสีน้ำเงินมีแรงส่งให้เส้นนั้นพุ่งขึ้นไปให้นักลงทุนเปิด buy ตามสัญญาณเส้นสีน้ำเงินได้เลยนะครับ แล้วเก็บ TP ตามจุดที่นักลงทุนต้องการ หรือจะเก็บ TP ตามสัญญาณของ Indicator เมื่อมีการม้วนตัวของเส้นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนเส้นถัดมาคือเส้นสีขาวนะครับ เช่นเดียวกันจะเป็นเส้นบ่งบอกสัญญาณการเข้าขายหรือ sell นะครับ ส่วนการเก็บกำไร นักลงทุนสามารถเก็บตามความพึงพอใจหรือเก็บตามสัญญาณ Indicator เมื่อเส้นสีขาวลงมาที่จุดต่ำสุดของ Indicator แล้วมีการม้วนตัวกลับขึ้นของเส้น Indicator นักลงทุนก็สามารถปิดเก็บกำไรได้เช่นเดียวกันครับ ผมจะแสดงตัวอย่างการใช้งานเบื้องต้นเป็นการ backtest ให้นักลงทุนได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ Indicator ได้มีการส่งสัญญาณให้เข้า buy สังเกตจากเส้นสีขาวมาแตะที่เส้นสีน้ำเงิน แล้วเส้นสีน้ำเงินมีการขยับตัวของเส้น Indicator ขึ้นไปทำจุดสูงสุดของเส้น Indicator นะครับ แล้ว Indicator ได้มีการหักหัวลงมาแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าจากจุดสัญญาณที่ Indicator นั้นส่งให้นักลงทุนได้เข้า buy นั้นจะมีกำไรไปทั้งหมดกี่จุดนะครับ เราจะมาวัดหลังจากที่เส้นชนเส้นสีน้ำเงินแล้ว มีการแสดงสัญญาณการเข้าซื้อนะครับ สังเกตตามภาพนะครับ กราฟนั้นได้มีการพุ่งขึ้นไปมากถึง 828 จุดนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นสั้นๆ เก็บสั้นๆ เล่น Time Frame เล็กๆนะครับ สามารถเข้าซื้อเข้าขายได้ตามสัญญาณของ Indicator ตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาเรามาดูตัวอย่างของฝั่งขา sell หรือว่าเส้นสีขาวกันบ้างนะครับ ณ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ตัวอย่างของการเข้า sell ด้วยการส่งสัญญาณจากเส้นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูจุดการวิ่งของกราฟกันบ้างนะครับ ว่าตั้งแต่ indicator ได้แสดง สัญญาณการเข้า sell แล้วกราฟได้มีการวิ่งลงมากี่จุดนะครับ ผมจะวัดจากเส้นที่สีน้ำเงินลงมาเส้นสีขาว แล้วเส้นสีขาวมีการหักหัวลงมานะครับ สังเกตจากรูปนะครับ ตอนนี้กราฟได้วิ่งลงมาถึง 477 จุดนะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดที่อยากได้ indicator สักตัวหนึ่งที่เอาไว้บ่งบอกสัญญาณการเข้าซื้อเข้าขายในระยะสั้นนะครับ Indicator Gold Forex Scalping ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Indicator สำหรับการพิจารณาการเข้าซื้อเข้าขายระยะสั้นนะครับ เบื้องต้นการแสดงตัวอย่างการใช้งาน Indicator Gold Forex Scalping จะมีการใช้งานเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากนักลงทุนท่านใดต้องการอยากเรียนรู้เทคนิคหรือ Indicator เครื่องมือที่ใช้ประกอบพิจารณาการเข้าเทรดนะครับ นักลงทุนสามารถติดตามได้ที่ช่อง Gold Forex Academy Channel ของเราช่องนี้นะครับ แล้วเราจะผลิตสื่อออกมาให้นักลงทุนได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ